Please. Well, drat.
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาแล้วนะครับกับ Trine ภาคสามนะครับ อืมโอ้สีสันฉากฟุ้งฟริงโอ้ยภาคนี้เหมือนจะเป็น สาม ดี ป่ะ ก็เป็นการไม่เสียเวลา เออผมเข้ามาเซตตรง setting กันละป้านะครับ ลุยกันเลย
Our story
เรื่องราวของเราเริ่มต้นที่ Astra Academy นะครับ
Astral Academy,
ซึ่งเป็นสถาน
the highest place of wizardly learning in all the kingdom.
ที่แห่งการเรียนรู้เวทมนต์นะของ เหล่าวิสาจนะครับ
The academy housed magical secrets in its vaults,
สถาบันแห่งนี้เนี่ยก็ได้เก็บความ ลับนะครับของเวทมนต์ไว้ที่ห้องใต้ดินนะแล้วก็
and the wizards had vowed to protect them from falling into the wrong hands.
สาบานตนนะครับจะปกป้องเอ่อเวทมนต์เนี่ยให้พ้นจากมือคนที่ไม่ดีนะครับ
Fiercely persistent monster
แต่ก็มี
had set its mind upon penetrating.
สัตว์ประหลาดที่ดุร้ายนะ ตั้งใจที่จะพังประตูเข้าไปนะครับ เข้าไปใน Academy เนี่ยนะโอ้ยฉันเข้าไป
Oh, how odd.
เฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย
The monster is immune to our magic.
ไอ้ monster นี่ มันทนทานเวทมนต์ของเราได้ ไง
With all these recent incidents around the academy,
แต่เหตุการณ์ที่ เกิดขึ้นรอบๆ Academy เนี่ย ฉันคิดว่าเรา
I'm beginning to think we need outside assistance.
น่าจะต้องการความช่วยเหลือจากข้างนอกก็แหละ ฉันจะเป็นอิสระ
Let's send for help.
ส่งความช่วยเหลือออกไป
What we need is our heroes.
เพราะเราต้องการฮีโร่ของเรา โอ้โอ้โหโหนี่คือแผนที่ที่เราจะเล่นเหรอเนี่ยอุ้ยลูกเต๋ายกครับอุ้ยโคตรเท่ไม่เหมือนบอร์ดเกมนะทุกคน โอ้ผมขอตื่นตาตื่นใจกับที่นี่แป๊บหนึ่งนะอุ้ยแผนที่เราสวยโคตรโคตรสวย ว้าว โอ้โอเค อ๋อ นี่เป็น chapter ที่หนึ่งครับ The Three Hero Pontius นะครับ อ่า เราต้องเก็บสามเหลี่ยมนะ เพื่อที่จะปลดล็อกพื้นที่ใหม่ครับ
With trouble in the kingdom,
ปัญหาระดับอาณาจักรงั้นเหรอ
who could save the day?
แล้วใครจะช่วยเรื่องนี้ได้แล้ว
Why, of course,
แล้วทำไมเราไม่นึกถึงสามฮีโร่ของอาณาจักรเราล่ะ
the three heroes of our story,
อมาดิอุสพอนเทียส
Amadeus, Pontius.
และโซย่าไงล่ะ
Once upon a Time,
การละครั้งหนึ่ง นานมาแล้วพวกเขาก็มีชีวิตที่ธรรมดาแหละจนวันหนึ่งมันกลับ
they had all lived ordinary, unremarkable lives.
ไม่ธรรมดาเนี่ย
Fates of kingdoms hadn't hung in balance because of their actions.
นะสิ ครั้งหนึ่ง เนี่ยการกระทำของพวกเขาเนี่ยก็ไม่ได้มีผล อะไรกับอาณาจักรเลย
Not until a fateful meeting had changed their lives forever.
เนาะจนกระทั่งการพบกันครั้งสำคัญของพวกเขาเนี่ยได้ เปลี่ยนชีวิตพวกเขาไปตลอดกาลเพราะพวกเขาเนี่ยค้นพบเข้ากับ Artifact of Soul นะหรือก็คือ
When they had discovered Trine, the artifact of soul.
Trine นั่นเองครับ ไปเราไปดูกันว่า เรื่องราวของภาคนี้จะเป็นยังไงนะครับ จะมีชะตาหรืออะไรบางอย่างดึงให้เขาเข้าไปพัวพันกับ การผจญภัยสุดยิ่งใหญ่
At that time,
ตอนนั้น เอง
Pontius, a stout-hearted knight
พอนยูส อัศวินผู้กล้าหาญและพิทักษ์สามัญชน
and protector of the common folk, was busy at work.
กำลังยุ่งอยู่กับงาน
He was tracking a thief
เขากำลัง ตามหาหัวขโมยนะ
who had abducted a sheep from a poor peasant family.
ครับที่ขโมย เออแกะ ไปจากครอบครัวที่น่าสงสาร
The no-good bandit is hiding somewhere in these ravines.
เอ้เจ้าโจนิสัยไม่ดี มันต้องซ่อนอยู่ที่ไหนสักที่แหละในเขาเนี่ย นะ
I'll catch him
ฉันจะจับเขาให้
and save that sheep,
ได้แล้วก็ช่วยแกะตัวนั้นไว้
or my name isn't Pontius the Brave.
ไม่งั้นเนี่ยไม่สมชื่อพอนเทียสเบฟแน่นอน อืม มันมีคนขโมยแกะหรือเปล่า นี่อะไร ตีเอ้า ทำลายล้างแล้ว โปงเปงโปงเอ้ยมีโล่ทุบด้วยครับ <laughs> มีโล่ทุบ อ๋อนี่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 สามเหลี่ยมนี่เขาว่าเปล่าเอ้า กูไปทำลายของหมู่บ้านของชาวบ้านเขาซะแล้วบ้างเนี่ย ขออนุญาตขออนุญาตอยากรู้อยากเห็นมากครับ อยากรู้อยากเห็น รังนี่มีลายหรือเปล่ารัง แกะอยู่ไหนแกะ เล่นเยอะเกินเล่นเยอะไปละเอ้ยเมื่อกี้มีสามเหลี่ยมเก็บมาอีกอันหนึ่ง กระโดดอ๋อโดดเป็นแล้วจ้ะ ตืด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 เฮ้ยอ๋อบินบินบินได้ครับ นี่เลยคือต้องตีใช่ไหม ตีกิ่งไม้ครับลุย นี่ เอ้ยเอ้ยเออ puzzle แรก ไม้กระดกประมาณนี้ป่ะปึ๊บ
Let's see if there are any goblins in these caves.
ก็คือเราหากอบบินนะกอบบินน่าจะเป็นขโมย ขโมยเอ่อแกะไปเออ ตั้งมวลใหญ่จัง เอ่อปึ๊บ นี่ พอได้ใช่ป่ะ <laughs> ไม่มีการแบบ ปณีประนอมพินอบพิธรรมอะไรทั้งนั้น พินอบพิธรรมว่ะ อึบอึบ เขาเรียกว่าอะไรนะไม่มีความอ่อนโยนอะไรทั้งนั้นเฮ้ยเฮ้ยติดติด เฮ้ยเฮ้ยแกะแกะ
Release the sheep
ปล่อยแกะนั่นซะ
and I'll let you go.
แล้วฉันจะปล่อยแกไป
Oh,
โอ้นี่มันเป็นแกะ
but this is my sheep.
ของฉันเอง
You must be confusing me with someone else,
ท่านน่า จะสับสนกับคนอื่นหรือเปล่า
good sir.
I...
ถ้างั้นฉัน
I must say I'm sorry for threatening you.
ขอโทษด้วย ที่ข่มขู่ คุณนะนะ
<laughs> My mistake.
ฉันผิดเองแหละฉันผิดเอง
Have you seen the same looking sheep as that around these parts?
งั้นคุณเห็น แกะหน้าตา คล้ายกันแถวๆนี้ไหม
They'd have been stolen by a goblin who
เหมือนพวกมันจะถูกขโมยไป ด้วยกอบบิน
looks an awful lot like you.
เฮ้ยซึ่งดูหน้าตาเหมือนคุณเลยนะ
Well, you see, I stole this sheep
จะบ้าเหรอ ก็เห็นเห็นอยู่ว่าฉันน่ะไปขโมยมาจากฟาร์มอีกฟาร์มหนึ่งไอ้
from a completely different farm.
Thieving blackguard!
เจ้าหัวขโมยแบ็กการ์ดเอายืนคุยกันตั้งนาน โอ้ย ก็ไม่อยากจะจัดคนที่หน้านะแต่หน้าแบบนั้นแหละขโมยแกะแน่นอนคอนเทียสเอ้ย เอ๊ะสเปค อ๋อเออโอเคให้กดค้างครับเราบิน ไอ้กอบบี้มันบินไปไหนแล้ววะเมื่อกี้
He won't be getting away.
ไปได้ไหมการหลอกไอ้น้อง เออ น่าจะมีโล่สักสองอันนะครับเราก็คือไปเลยได้ไหม ดึมดึมดึม ชอบภาพเกมตายจริงๆเลยดูแล้วแบบ ตาแตก ตึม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  ตึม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 เอ้ย มันเขียนลงไม่ได้เหรอ ไม่ไม่ไปยุ่งดีกว่า เราเก็บสามเหลี่ยมของเราไปครับ อันนี้บินไกลเว้ยฟึบ ตืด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 ตื ด
Good thing I have my trusty kite shield.
เออ เปสคู่โอ้ เราเคาะลงได้ เรากดชิปได้ปะ ชิปเป็น วิ่ง
Sometimes you need to put your foot down.
เออเฮ้ย โอ้โห ทำลาย โอ้ทำลายล้าง มีคำว่าอ่อนโยนโว้ย กงเก่งกงเก่งกงม่วนม่วนเฮ้ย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  ม่วนไปหรือเปล่า <laughs> เล่นเยอะไปหน่อย เราก็ติดเล่นไง มันฮึกเหิมเกินไปหน่อยโทษทีเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ชิ่งไปนี่หรอ โอเคเฮ้ยได้อยู่ โดดขึ้นไป โดดบินเก็บสามเหลี่ยมครับ เดี๋ยวไม่ได้เล่นด่านต่อไป ตึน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 เฮ้ย โอ้โหมันมองมันมองยากอยู่ครับกล้องมันแบบไม่ได้หมุนให้เราอะ ข้างล่างมีอะไรไหมข้างล่างมีอะไรไหมวิ่งวิ่ง เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะไรไหวๆอะ เฮ้ยน้องกบ น่ารักจัง น้องกบ ทางคกว่ะ ไม่สำคัญอะไรครับไป ตึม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  อืม แสงสีส้ม วิ่งหาแสงสีส้มกันเถอะอึ๊บ ตือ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 
There's that blasted thief.
นั่นไงไอ้โจรสารเล
That
ว
sheep is about to end up as goblin grub
เจ้าแกะไม่ น่าสงสารนั่นจะต้องกลายเป็นอาหารกอบบินแน่เลยถ้าฉันไม่ทำอะไรสักอย่าง
if I don't do something.
ไอ้กอบบิน ดึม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  เฮ้ยผมแบบอยากใช้ทางลัดว่ะงา ตีโป๊ะโป๊ะเฮ้ยเซฟทำไมวะ แสงสีส้ม เดี๋ยวก่อน <laughs> เอ๊ะ โอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันงงงว่ะ เอ่อ ผมต้องจดจำว่า
Drop your fork and dinner knife.
วางซ่อมแล้วก็มีดนั่นลง
This sheep is going back home with me.
เจ้าแกะนั่นจะกลับบ้านไปกับฉัน ผมต้องจดจำว่าไอ้ตัว W อ่ะมันไม่ใช่ มันไม่ใช่การขึ้นหรือการกระโดดครับ ไปน้องแกะกลับบ้านกันอ้าว เออ ลงมา อุ้ยมันวะ อุ้ย เริ่มมัน เริ่มมันเฮ้ยพอเป็น สาม ดี แอคชั่นมันดีเหมือนกันครับ ไปนม เออ เฮ้ยง้างง้างง้างมาไกล มีอะไรปลาได้ไหมเอาโล่ปลาได้ไหม ต้องจำก่อนเอออืออืออือ อ่า พาน้องแกกลับบ้าน
That's the end of them. Let's set you free.
เออมาปล่อยแกกันดีกว่า โอ้ จบ chapter แล้วหรือ เอ้ยเอาอ๋อ เป็นแค่รูปปั้นรูปปั้น เฮ้ย ผมชอบฉาก ไปแผนที่ของภาคนี้มากเลยว่ะแม่งโคตรสวย คนที่สองครับโซย่าป่ะ
While Pontius was the strongest and bravest of them all,
พอนเทียสเนี่ยเป็นคนที่ แข็งแกร่ง แล้วก็กล้าหาญที่สุดในหมู่พวก เขานะครับแต่ว่าโซย่าเนี่ยตรงกันข้ามเลยโซย่าเนี่ยจะอาศัย
Zoya was another matter entirely. Zoya relied on her bow and her grappling hook to keep a distance from any trouble.
ธนูแล้วก็ขอของเธอนะครับใน การที่รักษาระยะห่างจากพวก
She was brave in her way,
ปัญหาทั้งหมดนะครับเธอก็กล้าหาญใน
perhaps in a manner that was more self-serving than honorable.
แบบของเธอนั่นแหละแต่ว่าบางทีเนี่ยอาจจะเป็นในลักษณะที่ว่าแบบเพื่อเพื่อตัวเองซะมากกว่าที่จะเป็นมีเกียรติครับ มาถึงคนที่สองครับ น่าจะเจอคนที่สองแล้วในสามคน
Zoya had been a thief
นานมาแล้ว เนี่ยโซย่าก็เคยเป็นหัว ขโมยมาก่อนจน
long before circumstances had made her a reluctant.
เหตุการณ์อะไรต่างๆเนี่ยมันพาไปจนเธอก็ได้มาเป็นฮีโร่นะใน ปัจจุบัน
In the recent years, though,
ในช่วงไม่กี่ ปีที่ผ่านมานะโซย่าก็เริ่มไม่ค่อยสนใจเอ่อที่จะขโมยชนชั้นสูงละในทางกลับกันเธอให้ความสนใจกับสมบัติที่อยู่ใน
Zoya had less interested in burgling the largesse of high society. Instead, she directed her attentions abroad,
ดินแดนห่างไกลหรือว่า
far distant lands and their old forgotten ruins and treasures.
โบราณสถานที่ แบบถูกลืมไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ เฮ้ย โอ้ ฉากแบบ ขออนุญาตนะเชี่ยโคตรสวย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยโอ้โห โอเคไปต่อครับ มันสวยอะมันอดใจไม่ได้อะต้องหยุดพักชมวิว โอ้โซย่า โซย่าดูมีอายุอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ก็น่าจะมีแล้วล่ะครับเพราะว่า ให้ทำอะไรวะ เรื่องอะไรยิงอะไรนี่หรอ โอ้ โอ้ธนูแบบ เออดูเป็นธนูหน่อย ไม่ยงไม่ย้อยยิงโจ๊ะโจ๊ะ จะบอกว่าก็น่าจะมีอายุแหละนะครับสามภาคผ่านไปเนาะทั้งสามคนก็น่าจะแก่ขึ้น ยิงยิง โอ้มันเล็งยากอยู่เหมือนกันครับหมายถึงว่าพอมันเป็น สาม ดี แล้วอะ อันนี้มาทำอะไร ต้อง ต้องยังไงวะ อ๋อ อ๋อ ด้วยความซนของเรา ข้างล่างนี่มีอะไรปะ ผมพูดตามตรงนะว่าผมไม่ชินเลยว่ะ เพราะปกติมันเล่น สอง ดี ครับ เอ่อ ลูกศรบนลูกศรล่างอะมันก็คือบนล่างใช่ไหม แต่เนี้ย มันต้องแบบยังไงวะ
And there's my prize.
โอ้โห งูนี่หว่า ยิงงูได้ปะเนี่ย มันต้องแบบ มันไม่ใช่บนล่างแล้วครับ มันคือแบบลึกกับตื้น เขาเรียกว่าไง บนล่างซ้ายขวา อุ้ย มันคือสี่ทิศนะครับ เออ มันคือสี่ทิศ มันไม่ใช่บนล่างซ้ายขวาแล้ว มันคือหน้าหลังซ้ายขวา อ๋อยิง ผมต้องยิงไอ้นี่เหรอ เฮ้ย จุ๊บ ดูยากด้วย กล้องไม่หมุนให้
Come here, little jungle chicken.
ฉันอยู่นี่แล้ว เจ้าไก่ป่าตัวน้อย กูก็บาปกรรม <laughs> โทษ โทษ เห็นนกแล้วมันแบบอดไม่ไหว เฮ้ย เฮ้ย นักล่าสมบัติของแท้ครับ Treasure Hunter เฮ้ย เอาเราโหนอันนี้ได้ใช่ไหม เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อ กด spacebar กด spacebar ดึงขึ้นครับ มันจะไม่ได้สอนเรานะ เราก็ไปเรียนรู้เอง เอออุ้ย เหี้ยเกือบ อ้าว เฮ้ย อ๋อ ลูกกิ้งครับ ใช้ลูกกิ้ง ใช้ลูกกิ้งขึ้นลง โอ้โห มันสมจริงว่ะ เฮ้ย ผม ผมชอบอ่ะ ดีอ่ะ ลูกกิ้งครับ ว้าว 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 โอ้ ดิสอีท ชอบอ่ะ ดี ชอบว่ะ ไอ้ทำไร โอ้หนอ โอ้โอ้ อ้าว เฮ้ย โอเค เราตามแสงสีส้มก่อนแล้วกัน ปึ๊บ ปึ๊บ <laughs> เท่อะ โอ้ย เราสามารถปล่อยเชือกยาวแค่ไหนก็ได้เหรอ เอ่อ ฮึบ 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 อุ้ย เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ต้องใจ เออ ขึ้นไป ขึ้นไป ไอ้สิ่งนี้มันยังไงวะ อ๋อ อ่า เพิ่งเห็น เพิ่งเห็น ฮึบ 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 โอ้โห ผมก็เป็นโซย่าสุดๆ ตื้อ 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 ตื้ ปึ๊บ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  เนี่ยขึ้นไปขึ้นไปลูกเออ เอ้ย ลากเหรอ อ๋อโซย่าลาก object ได้ครับภาคนี้ กดคลิกซ้ายปล่อยแล้วก็เหยียบ อือหือ ตึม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  เออเขาไม่กลัวเลยเว้ย ตามแสงสีส้มจริงครับสงสัยภาคนี้ เอ่อ control เอ้าย่อได้ด้วยเหรอ เฮ้ยมีสตรง stealth ว่ะ เดี๋ยวก่อนนะผมต้อง ใช้ปุ่มไม่ชินกัน โอ้ย ข้างหลังน่ากลัวอยู่ครับ ตื้อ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  drop ก่อน ข้างล่างไม่น่าไปได้ครับอย่าไปสงสัยมาก ตื้อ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  โอ้โคตรผิวโคตรเท่โซย่า เฮ้ยอ้าว ผมมีเชือกอะ ข้างล่างมา อ๋อผูกได้ว่ะโคตรเท่ แล้วนี้เอาไปทำอะไร เอาอย่างนี้ก็ได้เหรอ เฮ้ยดูดีอ่ะ เอออ๋อนี่ยิงตัดโอ้โห mechanic เกมดี กูตื่นตาตื่นใจอะไรขนาดนี้เนี่ย จุก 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 อ่าลากลากลากเออลากลงมา เท่ว่ะ mechanic แบบใหม่แบบสับ อันนี้ดึงเปิด โอ้เอ้ยเดี๋ยวก่อน เออ วนมาผูกได้ปะเฮ้ย เฮ้ยเกมแม่งเท่ว่ะ อืมไอ้นก
Well, finally. What was that?
โอ้ พอดูใกล้ๆแล้วนางก็ดูเอิ่ม เรียกว่าอะไรอ่ะดูยังดูสาวอยู่เหมือนกันนะครับ คนสุดท้ายครับมาริอุสนะครับ สามารถหยิบจับสิ่งของได้ไปเจอคนที่ สามกัน
Last of our three heroes was Amadeus.
ฮีโร่คนที่สามคนสุดท้ายของเราก็คือ อามาริอุสนะ
As a young man, he dreamed of becoming a powerful sorcerer in order to impress people,
ครับสมัยหนุ่มๆเนี่ยเขาฝันว่าจะได้เป็น สุดยอดนักไล่เวทมนต์ไฟ นะเพื่อสร้างความ
but he never really got the knack for the grand fireballs he dreamt of.
ประทับใจให้ ผู้คนแต่เขาก็ไม่มีความสามารถในการไล่ลูกไฟอันเบลเลอร์ ตามที่เขาฝัน
Amadeus was only ever good for conjuring boxes.
เลยนะ อามาริอุสเนี่ยเก่งแค่เสกกล่องขึ้นมาเท่านั้น
Thankfully, it turned out to be a skill more useful than he'd ever expected.
ครับ โชคดีนะ ที่มันกลายเป็นทักษะที่มีประโยชน์กว่าที่เขาคิดไว้มากเลยครับ มันก็เป็นอะไรที่อดแซวไม่ได้นะครับ ลูกพี่เขาแบบไล่ fireball ไม่ได้นะ แต่เขาไล่กล่องแบบโคตรมหาเทพเลยนะทำให้เราผ่านทุกอย่างไปได้เลยนะครับ กับเอ่อสุดหล่อรุ่นใหญ่คนนี้ มาริอุสดูพิศาจนะก็กำลัง
Amadeus the wizard was enjoying a well-deserved holiday
enjoy กับวันหยุดของ เขานะครับ
to see migrating giant turtles with his wife Margaret and their three children.
เพื่อมา ดูเอ่อเจ้า เต่าน้อยกับ มาร์กาเร็ตภรรยาของเขานะครับ แล้วก็ลูกแฝดสามของเขา
The wizard's wife was a firebrand of a woman,
ทั้งสามคนนะ เมียของเขาเนี่ยก็เป็นเหมือนกับ ผู้หญิงแห่งเพลิงเลยนะ
and all their three children were very talented when it came to conjuring fireballs.
แล้วพวกเขาก็มีลูกด้วยกันสามคนนะครับ ที่มีความสามารถในการไล่
That
fireball ได้เก่ง มาก
was a small blessing that one afternoon
ในขณะเดียวกันพวกเขาก็ ได้ทิ้งอามาดิอุสไว้นะ
they had left poor Amadeus to have a nap in peace.
ครับให้ งีบหลับตอนกลางวันไป
But he slept too long.
แต่ว่าเขาหลับนาน เกินไปนะ
When he woke up,
เมื่อเขาตื่น
he was already late to see the great turtles.
ขึ้นมาเนี่ยเขาก็รู้ว่าเนี่ยมันสายไปแล้วนะครับ ที่จะไปดูเจ้า เต่า นะโอ้ฉันสายแล้วโคตรสายเลย
Oh, I'm so late.
น้องเต่า เฮ้ยแสงแปลกๆหรือเปล่าแล้วก็แท็บทำไมวะ อ๋อ ดูว่าแบบเรายกอะไรได้บ้างเหรอ โยนใส่หน้า โอเค อ่าฮะ เป็นตัวที่ ต้องใช้หัวสมองที่สุดแหละนะ มาถึงก็เอาเลย เออเฮ้อ ตรงนี้ มันเลือกที่ลงได้ปะ ไม่ได้ครับ มันจะลงหน้าเรา เออเออหุ้ยโคตรเท่ว่ะ เป็นแบบ เออ ต้องเรียกว่าไงดีอะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อพลังจิตเคลื่อนย้ายสิ่งของครับ ชื่อภาษาอังกฤษอะไรอะไรนะลืม F อ๋อ F เสก F ปา เฮ้ยเท่โคตร เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ ไอ้เชี่ยไมโคตรเท่ เฮ้ยเท่จัด เอาดิโอ้โหเขามีท่าของเขาแล้วว่า เฮ้ยเท่เกิน อุ้ย กดแท็บโอ้โหหยิบได้เต็มไปหมดเลยครับ อุ้ยติดติดติดไม่เป็นไร อุ้ย อ้าว มีของอยู่ในกล่อง เฮ้ยแล้วมันมันเป็นอะไรที่แบบอดไม่ค่อยได้ครับ เฮ้ยว่ายน้ำได้ ยกกล่องว่ายน้ำได้ด้วยอ๋อ ตื่นตาตื่นใจผมขอตื่นตาตื่นใจแป๊บนึง อ้าว หายแล้ว โอเคเก็บได้อยู่ แล้วกูอยู่ไหนแล้วเนี่ยโอเค คลิกขวาค้างเออเราจะลากไปไหนด้วยก็ได้โอเคไอ้กล่องมันเท่มากเลยอ่ะอุ้ยตัวอมาดิอุสทำผมตื่นตาตื่นใจมาก
It's a miracle the triplets haven't already torched this old hull.
โอ้ย ดีจริงๆเลย ที่เจ้าแฝดสามพวกนั้นเนี่ยไม่ได้มา ยุ่งกับเรือลำนี้ น่าจะกลัวไฟไหม้มั้งครับ โอ้โหปืนใหญ่ไปยิงหน้าเธอ เคาะลง หยิบมาโยนแล้วก็เคาะพุ่มลงโอ้เท่โคตรเอ้ยเอ้ยเอ้ย อ้าว เออผมต้องตายดีเลยวะ อืม โอ้โอ้ตรงนี้มี ลงไปได้ใช่ไหมวะเนี่ย ห้าสิบอันเลยเหรอว่าผมหาไม่ครบแน่เลย มาติดอะไรวะนะ แล้วชุดเขาเท่ด้วยครับชุดของอมาริวุธอะ ถ้าถามผมว่าผมชอบใครที่สุดนะก็คงจะเป็นอมาริอุสนี่แหละครับ ชึบ
Maybe if I climb up on the cliffs,
บางที ถ้าฉันปีนขึ้นไปบนผา
I could have a better view of the beach.
เนี่ย อาจจะได้เห็น ชายหาด
I might find the turtles as well as Margaret and the children.
แล้วก็อาจจะ ได้เห็นเจ้าเต่าเหมือนกับที่มาร์กาเร็ตแล้วก็เด็กๆเห็นนะ เออ โอเค โอ้ต้องแบบเคยทำความเคยชินใหม่ อุ้ย เอ้ย เออเราตกเราจะได้แบบไม่ไปไกล ตือตือ ตือตือเสกใหม่ครับ โอเท่ว่ะ แม่งเอ้ย mechanic เกมเท่จัด ปึ๊บ คุมยากอยู่เหมือนกันครับ พูดเลยนะว่าคุมยาก มันใหม่ด้วยละมั้งครับ ยกมายังไงวะ อ๋อ มาเกี่ยวข้างล่างแทน เฮ้ยเท่โคตร
The way up to the observation deck is through this rather inviting gate,
ทางขึ้น ไปจุดชมวิวเนี่ยปกติ ประตูมันเปิดไว้นะเนี่ยแต่ว่าตอนนี้มันกลับล็อกนี่สิ
but it's locked.
เออเฮ้อ อะไรข้างในอ่ะ อะไรข้างใน ชึบ เอ่อ F คลิกขวา อ๋อ ใช้ลูกกิ้งครับ โอ้โห มัน อ๋อ ลูกกิ้งแบบ ถอยขึ้นหน้าลงหลัง เออ ทำไมมันเท่จังวะ ตัวละครตัวนี้ ผมก็เป็นตัวละครโปรดของเรา เอาแบบ safe safe หน่อย กลัวหล่น กลัวหล่น เกลียดไปว่ายน้ำใหม่ เออ โอ้ เอออ่าฮะ <laughs> เชี่ยมันคุมยากว่ะ แล้วก่อน ผมต้องอาศัยความเคยชินนิดนึง เออ เออกดเพิ่มลงมาปุ๊บ เออขึ้นมาอยู่บนนี้ เสกนี่ลงกดตุ๊บ โอเค
What a magnificent view!
โอ้ย วิวสวยอะไรอย่าง นี
And there are the turtles, on their way to
้ โอ้ นั่นไงเจ้าพวกเต่า
make more turtles, I suppose.
แล้วก็น่า เป็นทางที่จะไปสร้างเต่าเพิ่มกันนะ ฉันคิดว่า โอ้โอ
Artifact of soul.
Artifact of Soul
How, uh,
ยังไง
nice of you to join me.
ยินดีที่ได้ดูร่วมกับนาย
Thank you again for all the magic powers you've bestowed on me, and all the marvelous adventures.
ขอบคุณอีกครั้งสำหรับ พลังเวทที่มอบ ให้ฉันแล้วก็ประสบการณ์ในการผจญภัย
If you're here about business,
ทั้งหมดถ้าถ้าทนายมาที่นี่เพราะว่ามีธุระ
I'm sorry, but I'm unable to join you.
ฉันขอโทษ ด้วย นะที่ไม่ สามารถ ช่วยได้
You see, this is the first time I've been on holiday with my family since...
เห็นไหมว่านี่ เป็นครั้งแรกเลยนะที่ฉันได้มาเที่ยวพักผ่อนกับ ครอบครัวตั้งแต่
well, since you and I first met.
ตั้งแต่ฉันได้พบกับนายนะ
Please?
Oh, it's Trine.
โอ้นั่นทราย นี่
Can you wait a little?
เออในรอ หน่อยได้ไหม
I still need to return this sheep to its family.
ฉันกำลังเอาแกะ ไปคืนให้กับครอบครัวนะ
Oh, your timing is extremely inconvenient.
เฮ้ยมันจะมาได้พอเหมาะพอเจาะอะไรขนาดนี้
Well,
เอาเถอะ
drat.
โดนนายจ้างเรียก ทุกคนโดนนายจ้างเรียกมา โอ้โหผมเก็บได้แค่นิดเดียวเอง เดี๋ยวค่อยมาตามเก็บแล้วกันนะครับ เอาละครับสำหรับ part แรกก็เหมือนกับว่าทั้ง สาม คนน่าจะถูกตามตัวไปช่วยที่ Astra Academy นะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปตามดูกันต่อในคลิปต่อไปนะครับ ว่าทั้ง สาม คนเนี่ยจะต้องไปเผชิญโชคกับอะไรเนาะแล้วเรื่องราวจะไปจบตรงไหน ก็ฝากติดตามไว้ในคลิปหน้าด้วยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนครับ ไว้เจอกัน part หน้าครับ สวัสดีครับ